สายพระเนตรเปี่ยมเมตตาประชาราษฎร์ เพียงพระบาทประพาสใดไร้โศกเศร้า ยามพระโอษฐ์แย้มยิ้มแสนพริ้มเพรา เย็นร่มเกล้าชาวไทยในแผ่นดิน สมเด็จพระบรมราชินีนาถ ทรงพระราชกิจอยู่มิรู้สิ้น พระบุญญาเคียงคู่องค์ภูมินทร์ ราชทั่วถิ่นกราบพระบาทแม่ชาติไทย ลุ 12 สิงหาคมบรมนาถ อภิวาทวันเฉลิมประเดิมสมัย ของประชาภักดีพร้อมพลีใจ ถวายชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า รองศาสตราจารย์ ดร.ณรงค์ อยู่ถนอม รองอธิการบดี พร้อมด้วยผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่และนักศึกษา มหาวิทยาลัยศรีปทุม ขอนแก่น
แม่คือแม่ของคนไทย หัวใจเพื่อแผ่นดิน ด้วยรักและ